สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับวันนี้ นะรีวิวด่วนๆคนเดียวนะ สาเหตุที่รีวิวคนเดียวก็ นะหน้าร้านเทปูนนะ เสียนกนะไปช่วยเขาโกยหินโกยทรายอยู่นะ เอา วันนี้นะรีวิว Ducati Streetfighter 848 นะปี 2013 สีดำ สภาพนี้ถือเรียก อย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ เรียกได้ว่าหายาก เพราะเป็นรถปีลึกที่สภาพดีมาก นะฮะ ของแต่ง นะ ปั๊มบน คลัตช์น้ำมันเนี่ย ทรงนี้อยู่แล้ว ทรงเดิมอยู่แล้ว แต่ที่ว้าวก็คือคลัตช์แห้ง นะ slip-on นะปลายเทอร์มิโนนี้นะฮะ ยางใหม่ๆ ล้อสีทองมาเชสท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ พร้อมไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว นะฮะ ฮับสเตอร์แต่งโซ่แต่งนะฮะ กระทุ้งคลัตช์แต่งนะกันล้มมี นะครับโช้คหน้าสีทองข้างล่างทำเป็น Öhlins นะฮะ ก็ถือว่าสวยลงตัว นะตำหนิริ้วรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะผิวเผินนะอันนี้เป็นรอย เขาเรียกว่าอะไร ที่ติดไอ้กันรอยถังน้ำมันมานะฮะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ นะ 23,000 โลนะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ โอ้โห แม่งว้าวอ่ะ เสียงคลัตช์ที่โคตรว้าว โอ้สะใจ โอ้โห สนั่นลั่นทุ่งพูดแทบไม่รู้เรื่อง นะฮะ เสียงโหดเสียงคลัตช์ก็โหดไปไหนใครก็มองนะคันนี้ใครเห็น ก็มองอ่ะ นะเป็นผมได้ยินเสียงแบบนี้มาผมก็มองนะสภาพแบบนี้เรียกว่าหาได้ยากเป็นรถสะสมรถ rare item ไปแล้วนะสำหรับ Streetfighter นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ 062-835-2742 นะวันนี้รีวิวแบบ flash sale 3 นาทีพอสวัสดีครับ